You know we always hit the bullseye.
สวัสดีค่ะกลับพบกับหยกอีกครั้งนะคะ ในรายการ 84 ค่ะ รีวิว วันนี้นะคะหยกก็อยู่ที่ 84 CARCENTER นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะหยกจะมารีวิวรถ SUV นะคะ คุณลูกค้าบอกเลยว่าสีสวยทรงสปอร์ตนะคะ แล้วก็ยังเป็นรถบ้านมือเดียว เลขไมล์ก็คือน้อยมากๆขับต่อปีไม่ถึง 10,000 โลเลยนะคะ คุณลูกค้าหยกจะมารีวิวเป็นคันนี้เลย HONDA HR-V นะคะ 1.8 EL นะคะ คันนี้จะอยู่ที่ปี 2018 นะคะ คุณลูกค้าเป็นรถบ้านมือเดียวอีกด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของสีตัวเรือนคันนี้นะคะ คุณลูกค้าก็จะเป็นสีเทาผู้ดีแบบนี้เลยบอกเลยว่าสีสวยมากๆนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของสภาพสีนะคะ สีเต็มสีสมบูรณ์ไม่มีเศษหินกระเทาะเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟหน้านะคะ รูปทรงโฉบเฉี่ยวแบบนี้นะคะ มีไฟ daylight ให้แล้วก็เป็น LED ด้วยนะคะ คุณลูกค้าบอกเลยว่าระบบไฟยังติดอยู่ทุกดวงนะคะ แล้วก็โคมไฟใสๆไม่มีบิ่นไม่มีแตกเลยลูกค้า แล้วก็ในส่วนของกันชนหน้านะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกแล้วนะคะ ไม่ต้องไปทำเพิ่มเติมเลยนะคะ อุปกรณ์ครบถ้วนนะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจังหน้านะคะ คุณลูกค้ามาเป็นโครเมียมสวยงามหรูหราแบบนี้เลยนะคะ สภาพอาจจะมีแค่รอยขนแมวเล็กๆ น้อยๆ เท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าไม่มีรอยตำหนิหรือว่ารอยแตกใหญ่ ๆ แน่นอนนะคะ บอกเลยว่าใครที่กำลังตามหารถครอบครัวรถ SUV นะคะ แนะนำเป็นคันนี้สุดๆเลยลูกค้า คือคุ้มค่าคุ้มราคาจริง ๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของล้อนะคะนี่ก็จะเป็นล้อแม็กเดิมๆจาก Honda เลยลูกค้า เป็นสี two-tone สวยงามแบบนี้เข้ากับตัวรถแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของสภาพนะคะคุณลูกค้าด้านนี้ก็คือแทบไม่มีรอยขูดเลยนะคะ สวยงามมากๆ แล้วก็ในส่วนของยางนะคะ ยางคันนี้นะคะก็จะอยู่ที่ขอบ 17 นะคะ แล้วก็ปียางก็จะอยู่ที่ปี 2021 เลยนะคะคุณลูกค้า ปียางใหม่ ๆ แบบนี้สีเส้นแบบนี้คุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ คุณลูกค้า ก็จะมีไฟเลี้ยวติดอยู่ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็เป็นเส้นๆแบบนี้สวยงามเลยนะคะ สภาพนะคะอาจจะมีตำหนิตรงสีลอกตรงนี้แค่จุดเดียวเท่านั้นลูกค้านอกนั้นสภาพสมบูรณ์แบบนะคะ แล้วก็นี่ด้านล่างก็คือมีเป็นเลนวอตแบบนี้ไปให้ด้วยนะคะ ก็คือเป็น SUV แล้วออปชั่นก็คือยังแน่นด้วยนะคะ โอเคมาในส่วนของด้านข้างกันบ้างดีกว่านะคะ ด้านข้างสวยงามแบบนี้เลยลูกค้ามาพร้อมกันสาดนะคะ ที่ไม่มีบิ่นไม่มีแตกสวยงามนะคะ แล้วก็ติดฟิล์มดำรอบคันมาให้เรียบร้อยแล้วคุณลูกค้าแล้วก็สีด้านข้างนะคะ สีเต็มสีสมบูรณ์อีกเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเราเปิดไปดูโครงสร้างด้านในของเขากันบ้างดีกว่านะคะ บอกเลยคันนี้หน้าเดิมหลังเดิมนะคะ สมกับเป็นรถบ้านมือเดียวสภาพสวยงามมากคุณลูกค้าแล้วดูเม็ดอาร์คเม็ดกลมทุกเม็ดนะคะตะเข็บไม่มีบิดเบี้ยวนะคะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีรอยตัดต่อตัวถังด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของรอยน็อตด้านในนะคะ อาจจะมีรอยขันมาบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ คุณลูกค้าเพื่อไปเก็บสีเก็บริ้วเก็บรอยนะคะโอเค แล้วก็ในส่วนของแผงข้างด้านนี้นะคะ มาเป็นสีดำสวยงามสปอร์ตแบบนี้เลยคุณลูกค้าสภาพก็คือไม่มีตำหนิเลยนะคะ ไม่มีรอยขาดแล้วก็ไม่มีรอยขีดข่วนอีกเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดู โครงสร้างด้านนี้กันบ้างดีกว่านะคะ โอเค นี่ยางก็คือยังแน่น ๆ แบบนี้เลยนะคะคุณลูกค้าแล้วก็ดูเม็ดอาร์คก็คือสวยงามนะคะ เม็ดกลมนะคะ แล้วก็ไม่มีคอไม่มีพ่นตะเข็บไม่มีบิดเบี้ยวอีกเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของรอยน็อตด้านในนะคะคุณลูกค้าบอกเลยว่าแทบไม่มีรอยขันเลยนะคะ สวยงามมากๆสมกับเป็นรถบ้านมือเดียวเลยนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็แผงข้างด้านนี้นะคะ สภาพก็สวยงามอีกเช่นเดียวกัน ไม่มีตำหนิเลยลูกค้าบอกเลยว่าใครที่กำลังตามหารถ SUV อยู่นะคะ แนะนำเลยคุณลูกค้าคันนี้ขับดีช่วงล่างก็ดีนะคะ ดีไปหมดเลยนะคะ คุณลูกค้าโอเคมาถึงด้านหลังนะคะ คุณลูกค้าเสารับสัญญาณมาเป็นครีบฉลามทันสมัยแบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ มาพร้อมกับที่ปัดน้ำฝน 1 อันนะคะ ระบบทุกอย่างยังเป็นปกตินะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ไฟท้ายนะคะ เป็นรูปทรงสปอร์ตแบบนี้เลย สวยงามมากๆ ระบบทุกอย่างก็ยังเป็นปกติเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ด้านความปลอดภัยนะคะ คุณลูกค้าด้านหลังก็จะมีกล้องหลังให้ แล้วก็มีเซ็นเซอร์กันชนด้วยกันถึง 2 จุดเลยนะคะ คุณลูกค้าสีด้านหลังก็สีเต็มสีสมบูรณ์อีกเช่นเดียวกัน โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดท้ายของเขาดูกันนะคะ ว่าด้านหลังเนี่ยจะเก็บของได้เยอะขนาดไหนนะคะ คุณลูกค้า นี่เปิดมาแล้วนะคะ ด้านหลังเก็บของได้เยอะเลยคุณลูกค้ามีถาดอันนี้มาให้เรียบร้อยนะคะ สภาพสะอาดสะอ้านเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของโครงสร้างด้านหลังนะคะ คุณลูกค้าของเดิมของแท้แน่นอนบอกเลยว่าคันนี้หน้าเดิมหลังเดิมหมดเลยนะคะ รอยน็อตก็จะมีรอยขันมาบ้างเพื่อไปเก็บสีเก็บริ้วเก็บรอยนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันดีกว่าว่าคันนี้เขาจะมีอะไรมาให้บ้างนะคะ คันนี้นะคะก็จะมียางอะไหล่มาให้เลย1อันนะคะ แล้วก็ มีอุปกรณ์แม่แรงมาให้ด้วย นี่อุปกรณ์ฉุกเฉินก็คือครบถ้วนสมบูรณ์นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านนู้นกันบ้างดีกว่าค่ะ นี่ด้านข้างก็คือเวลาเปิดประตูก็เท่มากนะคุณลูกค้า ไม่เหมือนใครนะคะ แล้วก็มาดูเลย นี่เม็ดอาร์คฝั่งนี้นะคะ สวยงามเรียงตัวกันสวยแบบนี้เลยตะเข็บไม่มีบิดเบี้ยว แล้วก็ไม่มีรอยเคาะไม่มีรอยพ่นเลยนะคะรับประกันโครงสร้างเดิมๆจากโรงงานนะคะ แล้วก็แผงข้างด้านนี้สวยงามอีกเช่นเดียวกันคุณลูกค้าไม่มีรอยขาด แล้วก็ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ บอกเลยว่าคันนี้สภาพก็คือสมกับเป็นรถบ้านมือเดียวมากๆคุณลูกค้า แบบแล้วก็ลูกค้าเก่าดูแลแบบดีมากนะคะคันนี้ เปิดดูฝั่งนี้กันบ้างนะคะคุณลูกค้าดูเม็ดกลมสวยงามแบบนี้เลย แล้วก็ไม่มีรอยเคาะไม่มีรอยพ่นอีก เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของแผงข้างด้านนี้คุณลูกค้าสวยงามอีกเช่นเดียวกัน ไม่มีรอย ขาดแล้วก็ไม่มีรอยขีดข่วนเลยปุ่มตรงนี้ไม่มีปุ่มไหนเสียหายไปเลยนะโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูออปชันด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ โอเค คุณลูกค้าเข้ามาด้านในเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ สตาร์ทรถเรียบร้อยคันนี้ก็จะเป็นแบบ push start นะคะ กดปุ๊บสตาร์ทติดปั๊บอีกเช่นเดียวกันระบบไม่มีรวนนะคะ แล้วก็ในส่วนของสีภายในนะคะ ก็จะเป็นสีดำตัดด้วยสีเบจด้านบนนะคะ บอกเลยว่าภายในสะอาดสะอ้านมากๆนะคะคุณลูกค้าแทบไม่มีตำหนิเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจาะจงรีวิวทางพวงมาลัยกันบ้างดีกว่านะคะ พวงมาลัยคันนี้นะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะคุณลูกค้าฝั่งซ้ายมือเพิ่มเสียงลดเสียงได้โทรเข้าโทรออกได้นะคะ แล้วก็ฝั่งขวามือมีระบบ cruise control ด้วยคุณลูกค้า แล้วก็พวงมาลัยคันนี้นะคะ ยังมี paddle shift ด้วยบอกเลยว่าออปชั่นล้นๆเลยนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็สภาพนะคะ พวงมาลัยนะคะคุณลูกค้าแทบไม่มีตำหนิเลย ไม่มีรอยขาดแล้วก็ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ แล้วก็การหมุนของพวงมาลัยก็คือยังเป็นปกติอีกเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของเรือนไมล์นะคะ คุณลูกค้าเรือนไมล์ก็จะเป็นเรือนไมล์ดิจิตอลแบบนี้เลยนะคะ นี่มาตรวัดเรืองแสงก็มีนะคะ สวยงามมากๆ ระบบทุกอย่างยังเป็นปกติอีกเช่นเดียวกันนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็ในส่วนของขวามือหยกนะคะนี่ปุ่มที่มันเป็นออโต้อะไรต่างๆ หรือว่าระบบออโต้อะไรของเขาก็คือไม่มีรวนเลยลูกค้าสภาพก็คือยังสมบูรณ์แบบมากๆนะคะ มากันที่คอนโซลกันบ้างดีกว่าคุณลูกค้าคอนโซลมาเป็นสีดำสะอาดสะอาดสวยงามแบบนี้เลยนะคะ เป็นสีดำที่ไม่มีรอยขาด แล้วก็ไม่มีรอยขีดข่วนตรงจุดไหนเลยนะคะ นี่เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ ก็คือมาพร้อมกับจอมีเดียที่เป็นระบบทัชสกรีนแบบนี้เลย ระบบไม่มีรวนระบบยังเร็วอยู่อีกเช่นเดียวกัน เดี๋ยวเราลองมา test เสียงของเขาด้วยการเพิ่มจากพวงมาลัยกันดีกว่านะคะ นี่คุณลูกค้า เพิ่มเสียงลดเสียงอะไรได้เป็นปกติเลยนะคะ ระบบไม่มีช้าไม่มีรวนเลยนะคะ แล้วก็คอนโซลแอร์ก็คือไม่ต้องกลัวร้อนเลยคุณลูกค้ามาให้เป็นแนวยาว 3 ช่อง 3 ตอนแบบนี้กันเลยนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นที่ปรับแอร์ปรับอะไรต่างๆ คุณลูกค้าทุกปุ่มยังกดได้เป็นปกตินะคะ ไม่มีปุ่มไหนมีปัญหา แล้วก็ระบบทุกอย่างก็คือไม่มีรวนเลยสวยงามมากๆนะคะ เลื่อนลงมาอีกนิดนึงนะคะ คุณลูกค้าตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของเกียร์นะคะ เกียร์คันนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ คุณลูกค้าขับง่ายสะดวกสบายแน่นอนนะคะ เกียร์ไม่มีปัญหาทางเรามีรับประกันด้วยนะคะ สภาพเกียร์สวยงามนะคะ คุณลูกค้าเลื่อนลงมาด้านล่างเกียร์ก็จะเจอเบรกมือนะคะ เบรกมือคือเป็นปุ่มแบบนี้แล้วนะคะ ไม่ต้องไปยกให้เสียเวลาเลยลูกค้า แล้วก็ยังมีตัวช่วยเบรกโฮอีกด้วยนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงกลางนะคะ คุณลูกค้าก็จะเจอกับที่วางแก้วน้ำให้ถึง 2 แก้วเลยนะคะ แล้วก็ที่พักแขนเปิดออกมาได้นะคะ เก็บของด้านในได้เล็กๆน้อยๆนะคะ คุณลูกค้าที่พูดมานะคะ คุณลูกค้าสภาพสวยงามหมดเลยนะคะ แทบไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ สวยงามจริงคุณลูกค้าคันนี้นะคะ โอเค มาในส่วนของเบาะนะคะ เบาะคันนี้ก็จะเป็นรูปทรงแบบสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ฟองน้ำไม่มียุบตัวนะคะคุณลูกค้าตรงด้านข้างตรงปีกตรงเปิกอะไรก็คือไม่มีรอยยับเลยสวยงามมากๆแล้วก็ไม่มีรอยขาดไม่มีรอยขีดข่วนอีกเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ในส่วนของการปรับเบาะนะคะก็จะเป็นปรับเบาะไฟฟ้าด้วยคุณลูกค้าแต่เฉพาะแค่คนขับเท่านั้นนะคะเดี๋ยวเราลองมาเทสระบบกันเลยดีกว่านะคะ นี่คุณลูกค้าบอกเลยว่ากดปุ๊บก็คือเลื่อนปั๊บเลยระบบนางคันนี้ก็คือไม่มีรวนเลยลูกค้าสวยงามขึ้นลงอะไรได้เป็นปกติเลยนะคะโอเคมาส่วนด้านบนนะคะคุณลูกค้ากระจกมองหลังนะคะเป็นตัดแสงออโต้แบบนี้แล้วนะคะบอกเลยว่าออปชั่นคันนี้ล้นแล้วก็จุกจริงๆนะคะคุณลูกค้าแล้วก็ที่บังแดดนะคะก็ยังมี กระจกบานใหญ่แบบนี้ให้นะคะแล้วก็มีไฟแบบนี้ให้ด้วยนะคะสวยงามมากคุณลูกค้าระบบไฟยังติดอยู่ทุกดวงแน่นอนนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะว่าจะกว้างขวางขนาดไหนไปกันเลยค่ะโอเคคุณลูกค้าอยู่ด้านหลังแล้วบอกเลยว่ากว้างขวางตามสไตล์ SUV รถครอบครัวเลยนะคะคุณลูกค้าด้านหลังสะอาดสะอ้านนะคะตรงเพดานอะไรคือแทบไม่มีรอยเปื้อนเลยลูกค้าแล้วก็ในส่วนของเบาะด้านหลังเป็นแบบเดียวกับข้างหน้าเลยลูกค้าไม่มีรอยขาดแล้วก็ไม่มีรอยขีดข่วนอีกเช่นเดียวกันฟองน้ำไม่มียุบตัวนะคะยังนั่งได้สบายๆเลยนะคะแล้วก็ตรงกลางนะคะสามารถดึงออกมาเป็นที่พักแขนแบบนี้ด้วยเก๋ๆเลยลูกค้านั่งได้สบายหายห่วงเลยนะคะสวยงามจริงคุณลูกค้าใครที่กำลังตามหารถ SUV รถครอบครัวนะคะที่ออปชั่นล้นๆคือครบจบในคันเดียวก็คือต้องเป็นคันนี้เลยลูกค้าสวยงามแล้วก็ยังเป็นรถบ้านมือเดียวอีกด้วยนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องของเขากันเลยดีกว่าค่ะเปิดฝากระโปรงเรียบร้อยนะคะคุณลูกค้าเข้ามาดูตัวเครื่องได้เลยนะคะจะเป็นเครื่องเดิมๆจาก Honda เลยนะคะสภาพเครื่องสวยงามเครื่องแห้งๆไม่มีรั่วซึมนะคะแล้วก็ฝากระโปรงของเดิมของแท้แน่นอนสติกเกอร์เม็ดอาร์คเอยอะไรเอยก็คือยังติดอยู่ครบถ้วนนะคะแล้วก็ในส่วนของรอยน็อตอะไรต่างๆนะคะคุณลูกค้าบางน็อตคือไม่ขยับเลยนะคะบอกเลยว่าคันนี้สวยสมราคาจริงๆคุณลูกค้าแล้วก็มีรับประกันจากพี่กูสเปชั่นนะคะที่มาตรวจสอบให้กว่า344จุดนะคะว่าจะไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้แน่นอนถ้าลูกค้าตรวจเจอทางเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะคะแล้วก็ขนาดเครื่องนะคะคุณลูกค้าก็จะอยู่ที่4สูบนะคะขนาดเครื่องจะอยู่ที่ 1,800 ซีซีนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์แล้วก็ราคาของเขากันเลยดีกว่าค่ะนะคะสำหรับรีวิวรถ
จบไปแล้ว
SUV รถครอบครัวที่ครบจบในคันเดียวแบบคันนี้นะคะนั่นก็คือ Honda HR-V นะคะ 1.8 EL นะคะคันนี้จะอยู่ที่ปี 2018 นะคะคุณลูกค้าแล้วก็เลขไมล์นะคะจะอยู่ที่ 40,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะคะบอกเลยว่าขับต่อปีไม่ถึง 10,000 โลเลยลูกค้าเลขไมล์น้อยมากๆนะคะแล้วก็ไมล์เดิมๆไมล์แท้ๆไม่มีการกรองไมล์รถเข้าสู่ตลอดนะคะคุณลูกค้าแล้วก็ราคานะคะจะอยู่ที่ 728,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆนะคะ เพราะว่าลูกค้าจะได้รถ SUV ที่สภาพสวยงามแบบนี้ไปเลย แล้วก็ยังเป็นรถบ้านมือเดียวอีกด้วยนะคะสำหรับการรับประกันนะคะทาง 84 Car Center นะคะ ก็มีรับประกันเครื่องรับประกันเกียร์นะคะ ภายใน 1 ปีนะคะ แล้วก็อะไรอื่นๆอีก 1 เดือนนะคะ และยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินทั่วประเทศตลอด 24 ชั่วโมงอีก 1 ปีด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ยังมีโปรโมชั่นดีๆ มารถแลกแจกแถมให้ลูกค้าอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถโทรไปที่เบอร์ 084 88 8844 นะคะ หรือ Line นะคะ @84CarCenter นะคะ แล้วก็ Facebook นะคะ 84 Car Center นะคะ แล้วก็ YouTube นะคะ 84 Car Center Channel นะคะ สามารถทักมาสอบถามได้ทุกช่องทางเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะหยกต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe หยกด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สิทธิพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่ดูผ่านช่องทาง YouTube นะคะ ก็รับเพิ่มไปเลยค่ะ นี่เป็นน้ำยาเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกนะคะ ให้รถสภาพเหมือนใหม่ รับเพิ่มไปเลยฟรีๆค่ะ
You know we always hit the bullseye.
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา Car for Sure.